วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาให้กำลังใจนะครับทั้งคุณวุ้นเส้นแล้วก็คุณเจนี่นะครับเรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เพื่อนซี้สองคนเนี่ยเขาโคจรมาเจอกันนะฮะประมาณสัก
ใช่ ใช่ 2
90 90 90 เนาะ
2 2
2%
หน้าเวทีทุกคน มันให้กูนั่งตรงนี้เลย
นี่แหละเบื้องหลังของการเป็นเซเลบริตี้ตัวแม่นะฮะนั่นก็คือตอแหลให้เก่ง แล้วสังเกตไหมเวลาถ่ายรูปเนี่ยคนที่ถ่ายด้วยต้องย่อตัว อยากให้หน้าเนี่ยเสมอกันเพราะอะไรรู้ไหมฮะมันเตี้ย
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว
ขอให้ทุกย่างก้าวหลังจากนี้มีแต่สิ่งที่ดีๆเพราะหนักกว่านี้เราก็เจอมาแล้ว
อยากสวยอยากหยุดเวลาไว้ที่วัยนี้รู้สึกว่าสวยแบบนี้ตลอดไปต้องย้อนเวลาจริงๆไม่อย่างนั้นอ่ะทุกคนจะเอาค้อนมาทุบหัว
เท่านี้
JT แน่นอนอ่ะ
สวยมากไหม
อืม
เราใส่ memory มาเรียบร้อยแล้วนานาสวยไหมคะนอร่า
แล้วลุงบอยล่ะฮะ
สวย
สวย มาแล้วนะคะ EP นี้นะคะต่างๆนานานะคะเรามีพิธีกรรับเชิญและก็ไม่ได้รับเชิญ
ครับผมนะฮะไม่เชิญก็จะมานะฮะ
ใช
ค่รับไม่เชิญก็จะรับนะฮะกับต่างๆนานา
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้
<laughs> ทุกคนตอนนี้กำลังตกใจมากนะฮะว่า
ให้จะมาเล่นเสียงนี้ตลอดเลยเล่นเสียงนี้ตลอดเลย
เรากำลังทำอะไรกันอยู่นะฮะ
ใช่อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กำลังใจนานาด้วยนะคะแล้ววันนี้เรามากับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะคะคุณแม่น้องคาย่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาซาแว
อันนี้เป็น channel นานาใช่
ง
channel นานาฝาก channel ตัวเองด้วย
ไหม โอเค
What is your channel
โอ้ โอซาแวงค่ะ
นี่เป็นไงล่ะพูดภาษาไทยชัดนะจ๊ะเดี๋ยวนี้
ใช
พูดภาษาไทยได้แล้วค่ะ
่
นี่
นิดหน่อยค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาให้กำลังใจนะครับทั้งคุณวุ้นเส้นแล้วก็คุณเจนี่นะครับเรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เพื่อนซี้สองคนเนี่ยเขาโคจรมาเจอกันนะฮะ
ใช่ ใช่สุดท้ายวันนี้ก็ได้เปิดตัวสักที
โอเคเราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศในงานนะครับจะสนุกสนานอบอุ่นแล้วก็เต็มไปด้วยเซเลบริตี้กี่ท่านบ้างและแต่ละคนจะมาในรูปแบบของการแบบ overlook เนี่ยจะเป็นแค่ไหน
โอ้ตายแล้วไปค่ะวันนี้โสมทองนะทุกคนนี่เป็นรูดให้นิ่มขึ้นบ้างแบบผู้ชายคนนี้ไม่รูดซิปมึงมางานอะไรมึงไม่รูดซิป
เพราะคนใต้ฮะคนใต้มีมากกว่า9ฮะ
คุณนี้คุณออมนะว่าดีแล้วน้องโรสนะคะช่วยเทหายกล้องฉันด้วยรายการฉัน ให้เกียรติรายการน้องด้วยแล้วก็นี่น้องโรสนะคะ
เอ
อุ้ยด้ี
ยดีงามพระรามเก้ามีการแบบว่าเอียงไปเอียงมาดูสิดูสิคนมันจะดูดีไม่ดูดีมันต้องดูดีจากภายในสู่ภายนอกเห็นบ้าไม่ผ่านแอปเลยนะจ๊ะ no filter เดี๋ยวเจอกันใน Instagram กำลังคุยอะไรกันอยู่รู้ไหมฮะเขาถามว่าพูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า
I พูดว่า I พูดภาษาไทยประมาณ 60%แต่พี่บอยพูดภาษาอังกฤษกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณสัก 90 90 90 เนอะ
2 2%
ตามมาค่ะ โอ้โห เขาจะมีชื่อนะคะลุงบอย คุณวุ้นเส้น คุณปุ๊ก คุณนานากูอยู่ หน้าเวทีทุกคน มันให้กูนั่งตรงนี้เลย บอย ดูฉันก่อน
ไม่เอาค่ะดีแล้วค่ะ
อีนี่ยังฝึกภาษาอังกฤษกันอยู่ค่ะ
อ๋อ yeah โอเค
อยู่ต้องให้มันพูดภาษาอังกฤษทั้ง
Gravel แปลว่าน้ำฝรั่ง Watermelon แปลว่าน้ำแตงโม Orange juice แปลว่าน้ำส้ม
พูดได้แล้ว 2%
แกลิ้นจี่ภาษาอังกฤษอะไรอ่ะ
Lychee lychee
ไลจี เก่งวะเนี่ย
lychee juice.
Lychee juice
Yeah, 2%.
yeah.
เรามาดูเลยนะคะ ว่างานเซวาเขามีอะไรทานบ้างก่อนที่เราจะสนใจในส่วนของโสมทอง เยอะมากใดๆอุ้ยกุ้งปลาหมึก ทำเหมือนยังไม่ได้กินข้าว ถ้าใครจะไม่ทราบนะคะ ทุกสิ่งอย่างของเซวาอยู่ที่มือคนนี้ค่ะ คนที่ริเริ่มเราเห็นตั้งแต่ตอนแรกๆ ตั้งแต่ทำแบรนด์แรกๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มาเจอพี่อนันต์ที่ออฟฟิศสมัยนั้นแบบ
ใช่ เด็กน้อยมาก
เด็กน้อยมากแล้วน้องคนนี้มาได้ถึงวันนี้สุดยอดมากๆ แล้ววันนี้ก็กำลังออก product ใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งเป็นเซวาโสมทอง
ใช่ของพี่เจนของเรา
ใช่แล้วนะคะ น้องปุ๊กนั่นเองค่ะ เป็นแกนนำสำคัญเป็นเสาหลักของเซวาเลย ทุกอย่างที่ปุ๊กมาได้วันนี้พี่นาเชื่อว่าเพราะความตั้งใจจริง ๆ จากแววตาของเด็กคนนั้นเมื่อวันนั้นนะ วันนี้แบบสุดยอดมาก แล้วก็ได้วุ้นเส้นอีก แล้วก็มาเจอหนิงมาเจอเจนนี่วันหนึ่งหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกัน
ใช่ค่ะพี่นะ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆเซวาไหมคะ
อยากให้ติดตามค่ะว่า product ดีๆอ่ะมีอีกเยอะมาก แล้วเซวาจะไม่หยุดพัฒนานะคะ แล้วก็จะโตไปด้วยกันค่ะ
บอกเลยว่าวันนี้เซวาจัดเต็มทุกคนที่นี่ครับปรบมือดังให้กับทีมงานของเซวาด้วยวันนี้จัดงานได้ดีมาก ไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลานะครับ ผมว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่จะมาฟังเสียงของ 2 ผู้บริหารแห่งแบรนด์เซวานะครับแบรนด์สกินแคร์พรีเมียมเบอร์หนึ่งของเมืองไทยด้วย แขกผู้มีเกียรติครับปรบมือต้อนรับกับ CEO ของเซวาคุณวุ้นเส้น วิริฒิพานะครับและ founder ของเซวาแบรนด์คุณปุ๊กเบญจกิติเมฆแสนเชิญครับ
อยากให้มั่นใจในตัวแบรนด์เซวา แล้วก็ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นค่ะว่าพวกเราทีมเซวาจะตั้งใจและมุ่งมั่นพัฒนาแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จและดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะคะ ขึ้นมาเวทีขนาดนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าหลายคนบอกว่าจัดงานแบบว่ายิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยคนที่มาอยู่ที่นี่ทุกคนนะคะ ทั้งแขกผู้มีเกียรติของวุ้นเพื่อนๆนะคะ รวมถึงตัวแทน partnership ของเซวาทุกคนนะคะวุ้นดีใจมากๆที่ทุกคนมาร่วมงานในวันนี้วุ้นกับปุ๊กก็อยากบอกทุกคนว่าเราสองคนตั้งใจทำมากเลยนะคะ ทั้งงานด้วยแล้วก็ทั้งผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาแล้วก็อยู่ด้วยกันตรงนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับงานในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
5 4 3 2 1 เซวา Golden Ginseng Cream
แม่เขาเป็นคนสังคม เวลาเขาเจอใครเขาก็ต้องแบบว่านะมีคอนเทนต์ตลอดเวลา นี่แหละเบื้องหลังของการเป็นเซเลบริตี้ตัวแม่นะฮะ นั่นก็คือตอแหลให้เก่ง
อะไรนะคะพี่บอย
กลับแล้ว
นินทาเรายังไง
คำว่าตอแหลเลย
นี่นะฮะ นางก็จะต้องถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะฮะ คิดว่าวันนี้คงไม่ได้กลับบ้านนะฮะ กว่าจะถ่ายกับแขกหมดงานก็คงจะนั่นแหละนะฮะ 6 โมงเย็นกันพอดี เดี๋ยวจะพากเสียงไปเรื่อยๆนะฮะ นางก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ นางก็มีคนขอถ่ายรูปนะฮะ แล้วสังเกตไหมเวลาถ่ายรูปเนี่ย คนที่ถ่ายด้วยต้องย่อตัว อยากจะให้หน้าเนี่ยเสมอกัน เพราะอะไรรู้ไหมฮะ มันเตี้ย
ไม่เสร็จยัง
ไม่เสร็จ อ่ะสังเกตนะฮะ ตอนแรก พอคนเข้ามาย่อตัว นี่นะฮะติดกล้องด้านซ้ายจะสวยที่สุด ก็มีการแบบบิดนิดนึง เพราะว่านางไม่มีเอวนางต้องบิดให้เป็นเอว curve
อะไรนะมึงด่าว่าไม่มีเอวเหรอ
ไม่ด่าเล่าให้เนี่ยคุยกับตากล้อง
คนท้องมีลูกก็ได้ขนาดนี้ก็ดีมากแล้ว มาทางนี้ค่ะ
โอเค ถ่ายอีกเห็นไหมว่า โอ้ความฮอตนางนะ เออ อย่าว่าไป เบอร์ตองนะจ๊ะเบอร์ตองเขาจะเหวี่ยงเรามะ
ไหนๆเพื่อนก็มาอยู่ตรงนี้แล้วเราอยากจะบอกว่าหนึ่งประโยคสำหรับรายการต่างๆนานาวันนี้อยากจะพูดว่าอะไรณ moment นี้ตอนนี้วินาทีนี้รู้สึกว่าอยากจะพูดอะไรบ้าง
ทำไมต้องจิกตาแล้วก็คว่ำปากด้วยคุณหนิง
ฉันปกป้องเพื่อนเอาเป็นว่าเป็นประโยคที่พูดได้ตอนนี้มากที่สุดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้หนิงพูดหนึ่งประโยคเท่านั้นที่หนิงพูดได้
รักนั่นอะ
อ๋อ รักมึงอีหนิงเอ้ย
เอ้ ยเตี้ย
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้
โอ้ยมันต้องคำนี้มันต้องคำนี้
วใช่ป่ะพี่บอย
เพลงนี้ฉันจะไปลงใน IG Story ของฉัน
หนักกว่านี้ก็เจอ
ว่า
มันต้องตีเป็นประเด็นได้แน่ๆ
มาแล้วจ้ะ มันเป็นอยู่แล้ว
เอาเป็นแล้วเหรอ
มันเป็นแล้ว
มันเป็นอยู่แล้วคุณ
ฉันเพิ่งอ่านข่าวเธอเมื่อเช้าแต่ฉันไม่กล้าพูดมาก
แล้วเธออ่านข่าวฉันดีป่ะ
ฉันก็ต้องเชียร์เธอสิหนิง
เธอรักฉันป่ะ
ฉันรักเธอที่สุดเลย
แต่หนิงเขารักฉันนะเขาไม่ได้รักแก
แต่ฉันรักนานาฉันเจอกับบอยไงมันตีกับพี่บอยตลอดเลยอะไม่แต่ฉันรักเขานะ
ตีเป็น มันตีเป็นคอนเทนต์
จริงๆเธอรักฉันป่ะ
รักมากที่สุดเลยฉันอยู่ข้างเธอ
ตอนนี้หัวใจฉันอ่อนแอ
I can stand by you forever
ก็ and you forever ค่ะ
I can stand by you all for
มึ
จริงๆมันต้องพูดว่าอะไร
งแหลงใต้ดีกว่าบอย นู้มึงบังกองบังไรมัง
Can stand by you forever อุ้ย sorry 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 ขอโทษแต่ขอโทษขอโทษ
มาบังกอง นะบังกองนะ
ทุกอย่างมันเป็น real อ่ะ get มามันเป็นเรียลลิตี้อ่ะ
รายการต่างๆนานานะคะขอส่งพลังดีๆที่มีอยู่ ในด้านบวกทั้งหมดที่มีอยู่แล้วก็อะไรก็ตามที่เป็นพรดีๆที่คิดจะให้ไปอยู่กับหนิงให้หนิงมีแต่พลังบวกไปขอให้ทุกย่างก้าวหลังจากนี้มีแต่สิ่งที่ดีๆเพราะหนักกว่านี้เราก็เจอมาแล้ว
หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้
แล้วไงเอาไปจบ
วแต่ก็ทนมาได้ทุกที
แล้วไงอีก
ทุกที
เอาจบแล้ว
มึงน้ำตากูจะไหล
ใจมันแกร่งและพร้อมจะรักคราวนี้ฉันคงไม่ตา
อะไร
ย
แล้วคุณจะร้องไห้ทำไมวะ
แล้วจะร้องไห้ทำไมวะทำไมอยู่ดีๆดึงซีนดราม่าเฉยเลยอ่ะ มีอะไรอยู่ในใจใช่ไหมตอบทีนะ
ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ย
ปากเบี้ยวแล้วหนึ่งแม่
เห็นแบบว่าสตองอย่างนี้นะอยู่ด้วยกันนะน้ำตาแตก
ไม่กูไม่เล่นกูยังไม่ได้ร้องเลย
มึงร้องแล้วมึงร้องก่อนกู
teaser ตอนนี้นะคะ หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วปณิตาได้กล่าวไว้
พยายามว่ามันไม่จริงพี่บ่าวยืนอยู่ตรงนี้แหละหนองเท้าก็เท่านี้
แมนเป็นแมนคุยกัน
แมนเป็นบอลด้วย
มาเป็นผัวหนูชั่วคราว
ขมคอมากปล่อยนะฉันกลัวผีผลัก
มาเป็นผัวอีกชั่วคราวได้ไหม
ไม่เอา
พี่บอยบอกกูอยู่กับพวกมึงแล้วกูจะอ้วก
นี่เหม็นชะนีมากตอนเนี้ยเหม็นกลิ่นชะนีมากแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราไปดู CEO กันดีกว่าไปดู CEO กัน ในฐานะที่ตอนนี้เรามาเจอเจ้าตัวแล้วค่ะเชิญค่ะมึงค่ะ เราพูดภาษาไทยนะคะเรา
ภาษาไทยภาษา
รู้ว่าวันนี้นะคะลูกสาวคลอดมาแล้วอีกหนึ่งคนชื่อว่าเซวา เซวาโสมทอง
เล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดจาก inspiration อะไรบ้าง
อยากสวยอยากสวยอยากหยุดเวลาไว้ที่วัยนี้ แล้วก็อยากย้อนเวลาด้วยจะทำยังไงให้เรารู้สึกว่าอยากอายุวัฒนะแล้วก็อยากรู้สึกว่าสวยแบบนี้ตลอดไปอยากเด็กลงด้วยอ่ะคือโลภมากอยากหลายอย่าง
แต่จริงๆแล้วเนี่ยนางก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนหน้าเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นางก็แบบเผยเคล็ดลับแล้วไงว่าที่นางหน้าเด็กเพราะเซวาโสมทองนี่เอง
ใช่ค่ะก็คือคิดค้นเองลองเองสิวก็ขึ้นเองขึ้นเยอะด้วย
ที่พังไปช่วงนั้นคือเป็นการทดลองใช้
ใช่พี่บอยก็คือ
ด้วยตัวเอง
ถูกแล้วก็มีช่วงหนึ่งแบบไม่เจอใครก็โชคดีที่ช่วงนั้นเป็นโควิดกักตัวพอดีหน้าก็ขึ้นไปเลยค่ะ
กี่ปีแม่
นานจนแบบเอ๊ะจะออกไหมนะ จะยังทำต่อไหมนะหรือจะหยุดหรือจะยังไงเพราะว่าทุกอย่างมันช้าไปหมดหนึ่งคือมันเป็นโรงงานที่เกาหลีด้วย
ไปมาไปมา
ก็คือส่งไปส่งมาส่งไปส่งมาเป็นร้อยครั้งอ่ะพี่บอย
ใช่นั่งไปกลับจนนึกว่านางจะเป็นเดบิวต์ที่ JYP ตอนแรกก็งงมากนี่สุดยังไง
ขึ้นวงใหม่เปล่าไม่ใช่ทำครีม
เห็นปะโอ้ตายแล้วเจ๊ไปออกเพลงป่ะวะ
ไปแข่งกับน้องลิซ่าหรือเปล่าตอนแรก
เปล่าจะไปทำครีมแล้วก็ต้องบอกว่าใช้ความตั้งใจแล้วก็ต้องบอกว่าไปแล้วไปกลับเนี่ยเพื่อที่จะได้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกคนในวันนี้ใช่ไหมคะอ่ะสุดท้ายฝากหน่อยค่ะกับเซวาค่ะ
ค่ะก็ฝากลูกรักคนใหม่ไว้ด้วยนะคะเซวานะคะ Golden Ginseng Cream ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะก็อย่างที่บอกว่าเซวาเขาคิดค้นแต่สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็นานมากกว่าตัวนึงจะออกมาได้อย่างที่ได้เล่าไปเมื่อกี้นะคะ
จะบอกว่าเอาจริงนะพี่บอยเสียหน้าไม่ได้ค่ะ
เสียหน้าไม่ได้อันนี้น่ากลัวมาก
คนถือ
เรานี่เป็นคนยังไงเนี่ย
คนถือกระปุกเซวาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องได้ดีต้องสวยจริงต้องย้อนเวลาจริงไม่อย่างนั้นอ่ะทุกคนจะเอาค้อนมาทุบหัวเจทีแน่นอนอ่ะ
แล้วใช้แล้วอย่าลืมรีวิวกันมาให้ดูด้วยนะ
ใช่อยากเห็นจริงๆอยากเห็นจริงๆค่ะแล้วก็อย่าลืม heart buy อุ๊ยอุ๊ย
ตายแล้วอุ้ยทำไมเราเยอะแยะไปหมดเลยเราน่ะ ไม่ตรงไหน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 โอ้ยไม่ให้คิวกูเลย
โอ้ยนี้
โอ้มีมาเลยอ่ะ
โอ้ยอย่าบอก
มึงจะ
นะว่าของใคร
อย่ามึงจะขายทุกอย่างไม่ได้นะเจี๊ยบ
นี่ใช้ดีจริงๆ อันนี้ก็เสียหน้าไม่ได้เหมือนกันเพราะใช้ของดี
ใช่ ตาแก้มปากไปเลยค่ะทุกคน Heart by JT นะคะ
จริงๆจริง
เออเอาทาเลยจ้ะโนล่าโนล่ามามีสวยไหม
สวย สวยมากไหม
สวยมาก
เราใส่ memory มาเรียบร้อยแล้ว นานาสวยไหมคะโนล่า
สวยค่ะ แล้วลุงบอยล่ะฮะ
สวย
ทำไมไม่สอนหลานไม่บอกหลานบ้าง
คุณลืมบอกไว้
อีตาก็หัวเราะนะเดี๋ยวโยนเลย อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแบบเขาเอาไว้สำหรับแบบคนที่มางาน คนมันมาน้อยกว่างานที่เขาเตรียมไว้ของที่เขาเตรียมไว้เพราะฉะนั้น
เอากี่อันเอากี่อันเอากี่อันเร็วๆคนไม่รู้เขาไม่เห็นมึงเร็ว
ขอสองอันลูก
ที่มึงถือมาแล้วสองหนึ่งเท่ากับเราเอาคนละสามเลยนะ
เอาไปรีวิวแก
ไปรีวิวไปรีวิว
ไปรีวิวทุกคนทุกคนคุ้มแล้วล่ะงานนี้
ไปค่ะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวว่าขนมลงอีขี้ขโมย เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในงานนี้ค่ะหมุนตัวค่ะพี่บอลยังไม่ได้ถ่าย
เซวา XJT นะครับเป็นการเปิดตัวที่ค่อนข้างจะสนุกสนาน แล้วก็เป็นกันเองมากเพราะว่าแต่ละคนที่มาเนี่ยก็มีตัวแทน แล้วก็เพื่อนๆที่รู้จักกันดีที่เจอกันอยู่แล้วแล้วก็มาแสดงความยินดีกับทั้งคุณวุ้นเส้น แล้วก็คุณเจนี่ด้วยนะครับ
ก็วันนี้นะคะก็เป็นเบื้องหลังแล้วกันนะคะ ที่ต่างๆนานานำมาฝากนะคะเพราะจริงๆแล้วเรื่องราวเบื้องหน้าทุกคนก็เห็นในข่าวไปแล้วแหละ
ถูก
เพราะฉะนั้นเบื้องหลังก็มาดูในรายการเรานะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอ้ภาพเรียวๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องต่างๆนานาเท่านั้น
ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเจองานไหนที่แบบน่าสนใจเราจะพาไปแบบนี่แหละ หลังเวทีไปเจอแขกรับเชิญหรือว่าคนที่มาร่วมงานแขกต่างๆ ก็จะมาเม้าท์มอยกัน
และอีกหนึ่งอย่างที่จะเซอร์ไพรส์นะ เดี๋ยวหลังจากนี้ต่างๆนานาจะพาไปเที่ยว
จริงว่า
ใช่
ประเทศ
ถ้าแกเนี่ยอยากจะไปเที่ยวกับฉันน่ะ
เขาต้องทำยังไงบ้าง
แกต้องมีวีซ่า <laughs> แล้วลองดูนะคะว่าประเทศแรกที่เราจะไปแล้วก็แขกรับเชิญแรกที่เราจะไปด้วยเป็นใคร
อ๋อ นอกจากเราจะไปกันเองแล้ว ก็จะมีแขกรับเชิญไปร่วมทริปกับเราด้วย
ใช่
ว้าว
เป็นแบบว่าสัมภาษณ์คุยกันไปเที่ยวกันในสถานที่ที่สวยงาม แล้วก็เป็นสถานที่ที่เรียกว่ามันมีแต่รูปแบบทั้ง luxury บ้างล่ะทั้งลุยๆ ทั้งเป็นแบบว่าพื้นเมืองหรือแบบ local สุดๆ เราไปหมด
อ๋อเหรอ
ใช่ต่างๆนานาเราไปหมด
ขออย่างเดียวเลยนะครับ พี่บอยได้ไปได้ทุกที่ แต่ที่นั่นต้องที่มีที่ใดผมนะฮะ
ติดตามนะคะต่างๆนานาค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
บ๊ายบายก็ mini heart ด้วยค่ะไหนนานาสอนยังไง mini heart นะโนล่าจะตอบคำถามหนึ่งอย่างได้ดีมากนะคะ นานาสวยไหมเห็นไหมล่ะ เด็กไม่โกหก มามิสวยไหม มามิเก่งไหม มีเปียจ้ะวันนี้มีเปียก็จะยิงๆหน่อย ใช่ไหมสมัครเปียค่ะเปีย